โป๊ะอีก อุงเอิงขอโทษทิพย์แต่ออกสื่อว่าคุยแล้ว ซุงเดือดลั่นเห็นแก่ตัวเก๋ไก๋ไม่ฟ้องก็บุญแล้ว โป๊ะอีกแล้วค่ะ อุงเอิงได้ขอโทษทิพย์ไปออกสื่อว่าคุยกันแล้ว ซุงนั้นเดือดลั่นเห็นแก่ตัวทำไม่ถูกต้อง โกหกทำไม เก๋ไก๋ไม่ฟ้องก็บุญแล้ว ดูดคลิปตัดหน้าเจ้าของ แล้วเอาไปเปิดโฆษณาสงสารพี่สไปซ์ยังมีอีกหลายเรื่องหนักมากจากกรณีอุงเอิงสันสิริยูทูบเบอร์สาว เด็กในสังกัดและเป็นหวานใจยูทูบเบอร์หนุ่มดัง สไปซ์ เอส พี ดี หลังทัวร์ลงระอุถาโถม ทั้งทำคอนเทนต์พาแฟนเก่าของยู ที่เป็นเพื่อนของสไปซ์เข้ามาในสตูดิโอ จนทำให้เพื่อนๆในแก๊ง เอส พี ดี ต่างทยอย unfollow กัน อีกทั้งยังทำคอนเทนต์แนะนำเพื่อนเก่าสมัยมัธยม แล้วไปแคปภาพจากวิดีโอของเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของสไปซ์มาแปะในคลิปของตน แถมยังได้ตัดหน้าพี่เก๋ไก๋เจ้าของคลิปออก ทำให้ถูกมองว่าไม่สมควร ทั้งละเมิดลิขสิทธิ์และเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของคลิป อุงเอิงได้ออกมาโพสต์ขอโทษในสตอรี่ ไอ จี ส่วนตัว ยอมรับผิดไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น จึงส่งผลให้กระทบต่อคนอื่นๆ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ได้ขอโทษเพื่อนๆ และผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวในทันทีค่ะ ซึ่งล่าสุดซุงสตาวิน เพื่อนสนิทของสไปซ์ยูและเก๋ไก๋ไลฟ์เดือดล่าสุดในตอนหนึ่งฟาดอุงเอิงว่า คนที่ควรขอโทษคือเพื่อนผมทั้งสองคน ผมก็เลยโทรถามเพื่อน เพื่อนบอกไม่ได้คุยอะไรเลยคือจะหลังไมค์หรือจะแบบจะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำ แล้วไปลงสื่อบอกว่าคุยกันแล้ว ดูดคลิปไปแล้วก็ยังตัดหน้าเจ้าของออก แล้วก็ไปทำคอนเทนต์กระทบคนอื่น แล้วไม่สร้างดราม่าขึ้น ทำให้ยอดวิวมันเยอะก็เปิดโฆษณารายได้เข้ากระเป๋าตัวเอง คือมันเห็นแก่ตัว คือจริงๆแล้วคนที่ควรขอโทษก็คือ ขอโทษให้ถูกประเด็น ขอโทษให้ถูกคน ผมไม่ได้อยากยุ่งอะไร แต่ว่าที่มันทำไปนั้นมันไม่ถูกต้อง ผมหงุดหงิดจะไปโกหกคนอื่นทำไม ควรขอโทษเก๋ ขอโทษยูไง แล้วไปลงอะไรก็ไม่รู้ แล้วยังไม่ได้คุยกันเลย แล้วบอกไปว่าคุยกับคนอื่น ถ้าคือจะยังทำแบบนี้อยู่ผมก็จะออกมาพูดเรื่อยๆ เคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้าง ผมไม่อยากจะพูดมันนะ เอาให้จบเป็นเรื่องดีๆ เอาเรื่องเรื่องไป จะให้จบจะได้จบ แต่ถ้าไม่ออกมาพูดไม่อะไรก็ต้องขอโทษหน้าสื่อก็ได้ ก็ไม่ต้องคุยกันหลังบ้าน ก็ต้องคุยให้กันดีๆ คุยกันจริงๆ แค่นั้นจบแล้ว แต่ประเด็นคือไม่ได้คุยกันเลย แล้วบอกคนอื่นว่าคุย อันนี้ผมไม่โอเค มันมีคนเสียหาย